สวัสดีครับพี่น้องครับบ่าวทัดมาแล้วครับมื้อนี้บ่าวทัดสิพามาเรียนรู้เกี่ยวกับ พุทราสามรสปีปีนี้นะครับพี่น้องครับปีหกหกนะครับเด้อ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าเป็นหยังคือติดหน่วยยากติดหน่วยซ่าสำหรับบางสวนนะครับอยากรู้คำตอบนะครับบ่าวทัดสิพาไปเบิ่งนะครับไปกันเลยครับ นี่คือพุทราในช่วงหน้าแล้งนะครับ พี่น้องครับ นะครับต้นฝนนะครับเด้อ ตรงกลางมันเฮาใส่จานเอ็นปันหรือว่าใบตัดเอานะครับ ตรงกลางนะครับ เฮากับพรวนดินแนวนี้นะครับเป็นไปได้นะครับ ในช่วงที่กิ่งของเขายังบ่ทันดกแห้งนะครับเนาะ บ่าวทัดฉีดฮอร์โมนให้เบิ่งนะครับมื้อเช้านะครับ มื้อนี้สิมาบอกพี่น้องนะครับ เกล็ดเล็กเกล็ดน้อยนะครับหลายต่อหลายท่านโทรมาบ่าวทัดปีนี้บักท่านคือบ่ติดหน่วย นะครับ เป็นหยังติดคือติดหน่อยติดห่างติดซ่าติด บ่คือเก่านะครับอ่ะ ครับพี่น้องครับที่บักท่านมันติดหน่วยซ่าปีนี้นะครับเด้อเนื่องจากอากาศนะครับ เนื่องมาจากอากาศนะครับเด้ออากาศมันร้อนอบอ้าวเกินนะครับ พี่น้องครับ ดอกเพิ่นนะครับ บางดอกที่บ่ทันได้ติดนะครับ กะร่วงก้อนนะครับ พี่น้องเนาะนะครับสำหรับหน่วยใดที่ติดแล้วก็ติดเลยนะครับ สำหรับที่ สำหรับหน่วยใดที่ติดนะครับ ก็บ่ร่วงนะครับ แต่ว่า ไอ้ที่ร่วงนั่นคือดอกที่บ่ทันได้ติดหน่วยนะครับ พี่น้องครับมันจะเป็นหัวไม่ขีดหน่อยๆออกมาแนวนี้นะครับ เด้อ นะครับสำหรับหน่วยใดที่เพิ่นติดนะครับ พี่น้องครับ พี่น้องครับนี่ถ้าเฮาโน้มกิ่งแนวนี้นะครับเด้อ ก็จะซอยได้อีกอันดับหนึ่งนะครับสำหรับ ต้นพุทราสามรสของพี่น้องท่านใดที่บ่ติดหน่วยละกะ นะครับติดแต่ดอกนะครับ พี่น้องเนาะแล้วก็บ่ดกนะครับสำหรับปีนี้นะครับหนึ่งเนื่องมาจาก อากาศมันร้อนนะครับสอง อ่าต้องย้อนกลับมาถามว่าเราได้โน้มกิ่งไหมนะครับ พี่น้องครับการโน้มกิ่งเป็นการตัดไนโตรเจนนะครับ ไม่ให้นำไปเลี้ยงส่วนปลายนะครับ ถ้าเป็นไปได้ถ้าคุณไม่เสียดายก็ตัดปลายทิ้งซะนะครับ พี่น้องครับ หนึ่งคือบ่สูงนะครับสองคือลูกดกนะครับ พี่น้องครับ ตอนนี้ปีนี้นะครับ หลายต่อหลายท่านนะครับ ที่ตัดทำสาวโทรมาหาบ่าวทัดหลายว่าเป็นหยังคือบ่ทันติดหน่วยใจเย็นๆนะครับเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ฝนพึ่งมานะครับเฮาเพิ่ง กับพยายามเร่งฉีดฮอร์โมนนะครับ พี่น้องครับเนาะ อาทิตย์ละเทื่อนะครับ พี่น้องครับเป็นไปได้นะครับ เป็นไปได้ให้ฉีดอาทิตย์ละเทื่อเด้อครับเด้อสำหรับพี่น้องท่านใดสนใจฮอร์โมนบ่มีฮอร์โมนนะครับ อยากได้ฮอร์โมนสายตรงนะครับเร่งด่วนนะครับ พี่น้องครับกระโทรมานะครับบ่าวทัดจัดให้ได้เด้อครับเด้อ ถ้าเอาไปใส่แล้วบ่ได้ผลผลิตนะครับบ่ดกนะครับบ่าวทัดคืนเงินให้เลยนะครับ บ่ของพี่น้องมาโดยที่เอาไปใส่แล้วบ่ได้ผลบ่เอาเงินนำดอกนะครับ พี่น้องครับโทรมาเอาเด้อครับเด้อ สำหรับฮอร์โมนทางใบนะครับ พี่น้องครับ เพราะว่าฝนมันบ่ค่อยตกนะครับเฮาให้ทางดินนะครับ สำหรับของพี่น้องท่านใดบ่ติดนะครับ เฮาให้ทางดิน แต่ฝนบ่ค่อยตกมันย่อมหากินบ่ได้นะครับสำหรับรากนะครับมันดูดซึมได้ช้านะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องให้เคมีทางใบนำนะครับเคมีทางใบนะครับ เดี๋ยวบ่าวทัดเสียวให้เบิ่งนะครับเด้อว่าเป็นจังไดนะครับแล้วก็ เป็นฮอร์โมนเกษตรอีสานโดยตรงนำนะครับพี่น้องครับ เอาไปใส่บ่ได้ผลนะครับบ่ดกนะครับ ถ้ายังร่วงอยู่นะครับบ่ติดหน่วยนะครับพี่น้องครับ แต่ว่าต้องใส่จนเบิดนะครับพี่น้องครับฉีดทุกอาทิตย์เด้อครับเด้อ บ่ติดหน่วยบ่ดีโทรมาเอาเงินคืนนะครับบ่ทัดคืนให้เลยนะครับ ให้ใส่ฟรีไปเลยนะครับแต่ถ้าติดหน่วยก็ต้องบอกกันตรงๆนะครับเด้อพี่น้องครับ อันนี้คือเป็นการซอยเหลือเกษตรกรนำกันนะครับเด้อลูกสวนแต่ละท่านละกา เอฟ ซี แต่ละท่านนะครับพี่น้องครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่นะครับเนาะ พี่ป้านาอานะครับสุขุสุคนที่ปลูกพุทราสามรสในตอนนี้นะครับบ่ว่าจะเป็นฝรั่งกิมจูหรือพุทราสามรสนะครับ ฮอร์โมนบ่ทัดใส่น้ำกันใดนะครับเด้อพี่น้องครับ เป็นอินทรีย์ทางใบแล้วก็เป็นฮอร์โมนเร่งด่วนนะครับ อ่านี่นะครับเด้อสำหรับต้นหน่อยต้นใหญ่นะครับตอนนี้นะครับ กำลังหัวทอไม่ขีดนะครับพี่น้องครับเนาะ กำลังเริ่มติดนะครับ หัวทอไม่ขีดแนวใดพี่น้องถามมานี่นะครับเด้อ นี่นะครับเด้อบอทัดที่สู้ไม่เบิ่งนะครับเด้อนี่นะครับเด้อเริ่มติดแล้วนะครับ ก็จะเริ่มติดแล้วนะครับพี่น้องครับ การปลูกหยังก็ตามพี่น้องครับถ้าบ่ติดผลผลิตนะครับมันเสียให้เฮาบ่มีกำลังใจไปต่อนะครับ อยากให้ของพี่น้องติดผลผลิตนะครับคือของบ่าวทัดเด้อครับเด้อพี่น้องครับนี่ติดแล้วเด้อครับเด้อ นี่เด้อครับเด้อติดแล้วเด้อครับเด้อนี่ครับแมนเบิดเด้อครับเด้อ อ่านะครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งอีกจักเดือนหนึ่งบ่าวทัดสิทายลงให้พี่น้องเบิ่งอีกนะครับว่า ติดผลผลิตดกซ้ำใดนะครับนี่ติดหัวไม่ขีดเบิดแล้วเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ เราต้องฉีดในช่วงที่นะครับ เหมาะสมนะครับอยากรู้โทรมานะครับพี่น้องครับ นี่นะครับเด้อติดเบิดละครับพี่น้องครับนี่ครับ ถ้าสำหรับของผู้ใดบ่ติดนะครับโทรมาหาบ่าวทัดบ่าวทัดจิจัดฮอร์โมนให้นะครับพี่น้องครับเอาไปใส่เบิ่งก่อนนะครับ นี่นะครับเด้อติดเบิดเลยนะครับ ปัจจัยหลักๆก็คือหนึ่งเฮาต้องโน้มกิ่งให้เขานำสองคือในช่วงหน้าแล้งนะครับพี่น้องครับ ต้องให้ลดโคนต้นชุ่มนะครับอย่าเพิ่งตัดหญ้าออกนะครับเด้อให้ฝนมาคักๆก่อนเฮาจึงตัดหญ้านะครับ ร่องกลางเฮาพรวนดินได้เฮาพรวนไปนะครับพรวนไปเลยนะครับบ่ต้องรอนะครับ นี่คือบ่าวทัดตีพรวนดินนะครับทุกนะครับ หนึ่งเดือนนะครับพี่น้องครับ ขออนุญาต <laughs> กินข้าวอิ่มมาใหม่ๆนะครับ นี่ครับโน้มคือบ่าวทัดเด้อครับเด้อโน้มสี่สิบห้าองศานะครับเด้อพี่น้องเด้อ อ่านี่นะครับเด้อโน้มสี่สิบห้าองศาแนวนี้นะครับ ถ้าบ่อยากเปลืองไม้นะครับถ้าเฮาหาไม้บ่ได้ ซื้อเสือกฟางมามัดลงแล้วก็ดึงใส่เงาเลยนะครับพี่น้องครับพอติดดอกติดหน่วยแล้วนะครับลูกเขาเริ่มหนักแล้วเขาจึงถอดเสือกฟางออกนะครับหรือตัดทิ้งนะครับ ถ้าดกมากรับน้ำหนักไม่ไหวนะครับ ค่อยหาไม้ไผ่มาค้ำช่วยนะครับพี่น้องครับลำหนึ่งสามารถพาเป็นสองเหลี่ยมก็ได้นะครับพี่น้องครับเนาะ ก็ว่ากันไปนะครับเด้อสำหรับพี่น้องท่านใดงบหน่อยหรือหาไม้ไผ่บ่ได้นะครับ ท่านใดที่มีกอไผ่อยู่เป็นของเจ้าของนะครับบ่าวทัดดีใจนำนะครับเด้อ พูนกอไผ่บ่าวทัดแม่นเบิดละครับพี่น้องครับพูน บ่ได้อึดเลยแต่ว่า <laughs> กะแพงอยู่เด้แพงไปกินนอมันนะครับพี่น้องครับเนาะ อ่าก็ยกตัวอย่างนะครับพี่น้องครับ คือฝรั่งกิมจูบ่าวทัดนี่นะครับ ที่ให้ลูกค้าไปนะครับแต่ละท่านนะครับพูน ห่อเป็นข้าวอยู่ นะครับถ้าบ่ดกนะครับ ฮอร์โมนของบ่าวทัดนี่ถ้าบ่ดกขึ้นเงินให้เลยนะครับพี่น้องครับบ่าวทัดให้ใส่ซื่อๆเลยนะครับนี่คือผลผลิตนะครับ พุ่นนะครับพี่น้องครับ เป็นกีกีอยู่พุ่นพี่น้องครับพี่นะครับ บ่แม่นว่าดกหลายก็เสียเอาหลายเด้อพี่น้องเด้อเฮาก็ต้องต้องเบิ่งตามความเหมาะสมนำเด้อครับเด้อ พี่น้องครับ ต้องเบิ่งตามความเหมาะสมนำ บ่แม่นว่าดกหลายเฮาเอาหลายมันสิแผ่ลำต้นเขานะครับกินดนๆครับพี่น้องครับกินดนๆนะครับเด้ออย่ากินข้าวเดียวเบิดนะครับ กินข้าวเดียวเบิดกินจังไดวะตินะครับ ดกหลายนะครับต้นเพิ่นสิแผ่นะครับ โส้มนะครับท้ายที่สุดก็ตายนะครับเด้อนี่นะครับ ไปต้นละซ้ำนี่ก็พอครับพี่น้องครับบ่ต้องไว้ร้อยลูกดอกนะครับ ไว้ร้อยลูก มันเป็นการไว้แบบมักย่องโพดนะครับมันแผ่ต้นเขาเด้อครับเด้อกินดนๆนะครับเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับต้นพันธุ์ฝรั่งกิมจูพุทราสามรสนะครับพุทรานุ่มสดจัมโบ้เหรียญทองน้ำอ้อยอีหยังก็มีเบิดล่ะครับพี่น้องครับน้ำบาวทัดนะครับ อันนี้ก็เป็นนะครับฝรั่งใส่แดงนะครับของเปาซื่อนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจะพาไปเบื้องต้นพุ่น ส่วนด้านล่างนี่ห้าร้อยต้นพี่น้องครับนี่ห้าร้อยต้นโอ้ยแตกยอดงามแห้งตอนนี้นะครับหญ้านี่เป็นเขียวๆเลยถือทั้งปุ๋ยขี้งัวขี้ควายนะครับ ปุ๋ยสูตรสิบหกนะครับพี่น้องครับ เอาถัดเล็งใส่เลยนะครับ ฝนตกอาทิตย์ละเทือสองเทือโอ้ถือว่าดีแล้วบ่ต้องให้น้ำคะแนวนี้นะครับพี่น้องเนาะในพื้นที่ใดที่ฝนตกอาทิตย์ละครั้งสองครั้งนะครับ ไม่ต้องให้น้ำนะครับเด้อ นี่พี่น้องครับนี่ผลผลิตนะครับนี่ เป้าทัดก็ยากหลายอย่างหลายแนวครับพี่น้องครับบ่จักสิจัดต้นพันธุ์บ่จักจัดฮอร์โมนนะครับพี่น้องครับส่งลูกค้านะครับ ออกติดตามลูกค้านะครับถ่ายคลิปเนาะขับรถเองก็บ่ค่อยไหวพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ละ ร่างกายบ่ค่อยแข็งแรงครับพี่น้องครับ นอนหน่อย นี่พี่น้องครับนี่ถ้าต้นใหญ่ซ้ำนี่นะครับอายุสองปีนะครับเด้อ บ่าวทัดสิไว้ซ้ำนี่นะครับแล้วก็ตัดปลายออกนะครับ ตัดไนโตรเจนนะครับให้แต่กิ่งออกด้านข้างน้ำนะครับพี่น้องครับ เนี่ยผลผลิตเพิ่นนะครับนี่ แม่นเบิดแล้วครับพี่น้องห่ออยู่นี่นะครับ เสียดกซ้ำไหนก็ได้ตัวนี่ต้นน้อยๆพี่น้องครับนี่ ปีหนึ่งแล้วล่ะนะครับตัวนี้นะครับบ่ถึงปีกับประมาณเดือนหนึ่งนี่แหละนะครับ นี่ครับ หลายรุ่นแล้วนะครับตัวนี้กินหลายรุ่นแล้วนะครับนี่ ฝรั่งกิมจูพี่น้องครับเฮาปลูกห้าปีอยู่น้ำเฮาได้ห้าปีหกปีเจ็ดปีเต็มที่นะครับ เฮาก็เริ่มอยากเอาออกแล้วเฮาดูแลบ่ไหวเฮาก็ต้องเอาออกนะครับ เนี่ยบ่าวทัดปลูกต้นพุทราสามรสใส่น้ำพี่น้องครับนี่ก็อาศัยว่า อ่าพ่อฝรั่งกิมจูเฮาเบิดสภาพแล้วนะครับ เสื่อมโทรมแล้วเฮาก็สามารถนะครับ เอา สามรสแสงทองเฮานี่มาแทนนะครับพี่น้องครับ ฝรั่งกิมจูได้เลยนะครับ ปลูกปนกันไปเลยนะครับพี่น้องครับแต่เราต้องดูที่ระยะห่างให้ดีนะครับสี่เมตรก็ต้องสี่เมตร นะครับเด้อ นี่พี่น้องครับต้นร้อยลูกที่เบ้าทัดวานะครับเบ้าทัดห่อให้เบิ่งแล้วเด้อครับเด้อเอาแค่หกสิบลูกนะครับ เอาเยอะกว่านี้ไม่ไหวนะครับนี่นะครับเด้อ นี่ครับพี่น้องครับ ให้พี่น้องเบิ่งเลยครับพี่น้องครับนี่ห่อไปจีๆกันเลยนะครับ แต่ลำต้นกะ ก็จะน่าน่าจะรับไว้แค่ประมาณนี้แหละนะครับพี่น้องครับเนาะ นะครับเขาไว้หลายนะครับเขาก็ส้มนะครับอยากกินนานๆต้องกินน้อยนะครับกินน้อยๆกินนานๆนะครับพี่น้องครับนี่นะครับเด้อ ฝรั่งกิมจูนะครับ เมล็ดน้อยนะครับผลสวยนะครับพี่น้องครับ ลูกกลมสวยนะครับ สำหรับฝรั่งกิมจูบ่าวทัดก็มีให้พี่น้องนะครับว่าจะเป็นต้นพันธุ์นะครับ ความรู้วิธีการปลูกเด้อครับเด้อ สวนเกษตรอีสาน Channel เท่านั้นนะครับพี่น้องครับที่นะครับติดตามคุณถึงที่นะครับพี่น้องครับเนาะ สามารถดูแลหลังการขายให้พี่น้องได้นะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเดี๋ยวผมสิให้เบิ้งเบาเอาทัดสิให้เบิ้งผลผลิตนำเด้อครับเด้อ โอ้ยอันนี้สุกจนเน่าพี่น้องครับมันบ่มีเวลามาเก็บขาย สิพาไปเบิ้ง สองลูกโลครับพี่น้องครับเห็นแต่โดนๆพุ่นละนะครับแต่ว่าบ่ได้ย่างมาจักเที่ย บ่แม่น เน่าหรือไดบุนะครับ นี่ครับพี่น้องครับสังเกตเบิ่งสวนบ่าวทัดนะครับเด้อ ร่องกลางนี่คือบ่าวทัดเอารถไถหน่อยเขาเลยนะครับปั้นหญ้านะครับใส่ผานลอตเตอรี่นะครับ ใช้ลอตเตอรี่ตีพวนเลยนะครับพี่น้องครับหญ้าเขาจะฝ่าไปตัดมันเขาให้ปุ๋ยเลยหว่านเลยนะครับ ฝนตกอาทิตย์ละเทือสองเทือนะครับพี่น้องครับก็เพียงพอแล้วนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ้งนี่สองหน่วยโลนี่ครับพี่น้องครับนี่ต้นน้อยๆนี่แหละนะครับ มีความสุขปลูกในหัวในสวนเจ้าของนะครับโอ้โห สิไปทางเนาแล้วล่ะครับพี่น้องครับอุ้ยแต่ว่าบ่ทันเนาแห้งนะครับเด้อ อู้หน่วยใหญ่แห้งเด้อครับเด้อต้นน้อยๆนี่ครับ หนึ่งคือได้ปุ๋ยนะครับตามที่เขาต้องการสองนะครับเดี๋ยวบอทัดสิปิดให้เลยนะครับ สองคือเดี๋ยวสิไปสั่งให้เบิ่งพร้อมละ สองคืออ่าเฮาไว้บ่หลายนะครับ การไว้หลายมันเป็นการโลภเกินไปแล้วก็ผลผลิตเขามีหลายก็จริงอยู่แต่ว่า อ่าเทียบเท่าสองลูกสองลูกสามลูกบ่ได้นะครับนี่นะครับเด้อผลผลิตนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งเอานะครับ ลูกสวยเดี๋ยวบ่าวทัดสิขออนุญาตว่างกล้องแล้วก็แกะให้เบิ่งงามๆเลยครับพี่น้องครับสองลูกโลกว่าพุ่นละนะครับ นี่ครับ ครับพี่น้องครับนี่เด้อครับเด้อสองลูกโลนะครับแกะแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ค่ำแล้วด้วยนะครับ บ่าวทัดต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับพี่น้องครับมันสุกแห้งเกินไปจนมัน สิกินได้บ่บู้นี่นะครับพี่น้องครับเนาะบ่าวทัดกับบ่ได้ไปแกะเบิ่งจักเทื่อเห็นตั้งแต่อาทิตย์ก่อนพุ่นนะครับ ช่วงนี้บ่ได้เก็บฝรั่งขายนะครับพี่น้องครับแขกไปไทยมาญาติมานะครับก็เก็บให้ก่อนนะครับ มันยังพอกระเทือนอยู่นะครับพี่น้องครับถ้าเอาชุดใหญ่นะครับเนาะ ครับพี่น้องครับสำหรับสวนพุทราสามรสพี่น้องท่านใดที่ติดหน่วยนะครับ บางนะครับติดหน่วยไม่เยอะนะครับติดลูกไม่เยอะนะครับติดแล้วร่วงหรือติดดอกแล้วร่วงนะครับ ดอกตัวผู้เยอะเกินไปนะครับบ่าวทัดมีทางออกให้นะครับเด้อ อ่ามันต้องการนะครับแคลเซียมทางใบนะครับพี่น้องครับ เคมีทางใบนะครับฮอร์โมนทางใบนะครับไม่ว่าจะเป็นกรดอะมิโนนะครับหรือ แคลเซียมนะครับหรือโบรอนนะครับพี่น้องครับ เราต้องให้เขานะครับพี่น้องครับเนาะหรือว่าจะเป็นเคมีทางใบก็ สูตรนะครับ แล้วแต่นะครับแต่บ่าวทัดสีนำเสนอให้มือนี้นะครับบ่าวทัดเสียแปลให้เบิ่งนะครับเด้อว่ามันเป็นสูตรใดนะครับเด้อที่ใส่ในสวนบ่าวทัดนะครับ พี่น้องท่านใดสนจิตสนใจอยากสั่งไปใส่ในสวนในสวนนะครับ บ่าวทัดรับประกันให้นะครับไม่ว่าจะเป็นต้นพันธุ์หรือฮอร์โมนนะครับเอาไปปลูกแล้วบ่ติดนะครับลูกบ่ดกบ่หวานบ่แซ่บ มาเอาเงินคืนนะครับ เอาไปปลูกแล้วนะครับ บ่ได้ผลผลิตนะครับโทรมาฮอร์โมนนะครับพอเอาฮอร์โมนไปใส่แล้วบ่ดกนะครับ มาเอาเงินคืนนะครับพี่น้องครับเนาะเอาแฟร์ๆกันเลยนะครับซอยกันนะครับบ่แม่นว่าเขาอยากได้แต่เงินเจ้านะครับ แล้วก็บ่แม่นว่าเจ้าสิอยากได้แต่เงินผมนะครับของของผมนะครับพี่น้องเนาะ เอาเอามาแลกเปลี่ยนกันนะครับ บ่าวทัดกะใส่ต้นทุนสูงพอสมควรนะครับเพื่อสิได้มานะครับเนาะ แล้วก็เป็นสูตรของสวนเกษตรอีสานนะครับพี่น้องครับสำหรับพุทราสามรสพุทรานุ่มสดพุทราจัมโบ้นะครับ น้ำอ้อยนะครับ แดงอินเดียนะครับ ทุกอย่างนะครับพี่น้องเนาะสามารถ เข้ามาใส่บริกิจอ่าบริการได้นะครับพี่น้องครับเนาะเอาไปเฮ็ดให้มันได้กินได้ยากนะครับเด้อ บ่แม่นว่าเฮาสิปลูกพอเล่นๆนะครับห้าต้นนะครับเฮาก็ลงทุนนะครับ สิบต้นเฮาก็ลงทุนร้อยต้นเฮาก็ลงทุนในเมื่อเฮาลงทุนแล้วเฮาต้องเห็นกำไรนะครับ บ่ต้องย่านพวกพวกหนอนพวกแมลงนะครับพี่น้องครับฮอร์โมนเบาทัดเกษตรอีสานนะครับหนึ่งแกลลอนห้าลิตรนะครับ สามารถ <coughs> ป้องกันหนอนนะครับทำหมันหนอน ป้องกันแมลงนะครับ ขับไล่แมลงนะครับสองประโยชน์ในหนึ่งขวดนะครับ อ่าแล้วก็ นอกเหนือจากแมลงแล้วนะครับนอกเหนือจากหนอนแล้วนะครับ เขาก็ยังมีแคลเซียมและโบรอนนะครับพี่น้องครับอยู่ในขวดเดียวกันนะครับรวมทั้งกรดอะมิโนนะครับ กระตุ้นตาดอกให้แตกดอกแตกผลนะครับพี่น้องครับไม่ติดยินดีคืนเงินนะครับพี่น้องครับรับประกันของนะครับ ถูกไม่มีดีของฟรีไม่มีในโลกนะครับพี่น้องครับจำไว้ด้วยครับเด้อ ใครที่ตัวขายเบาทัดโบตัวนะครับพี่น้องครับมาเอาไปใส่นะครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะครับเด้อขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามมาโดยตลอดนะครับ ขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีแห้งนะครับประสบผลสำเร็จนะครับในหน้าที่การงานบ่ว่าจะเหตุการณ์เหตุงานอิหยังก็ตามนะครับ แล้วว่าระมัดระวังนะครับปลอดภัยไปก่อนนะครับพี่น้องครับ การฉีดพ่นสารเคมีหรือว่าฮอร์โมนนะครับเราอย่าไปชะล่าใจนะครับ ถ้าเราไม่มั่นใจเราอย่าชะล่าใจให้ใส่ถุงมือหรือ แมสด้วย รองเท้าบูทด้วยกางเกงขายาวเสื้อขายาวนะครับเด้อ เอาทัดฉีดให้เบิ้งนี่เป็นตัวอย่างซื่อๆนะครับพี่น้องครับฉีดให้เบิ้งนี่คือตัวอย่างซื่อๆนะครับ เพราะว่าเบาทัดนี่คุ้นเคยกับยามาแล้วนะครับควรที่ใส่จังใดจังใดนะครับแล้วก็ยาตัวใดแห้งบ่แห้งเบาทัดหูเบิดนะครับ ขอให้พี่น้องนะครับ อ่าเฮ็ดด้วยความระมัดระวังนะครับการเกษตรเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับพี่น้องครับ ผู้ใดว่าปลูกย่านนอนนะครับ อย่าปลูก ผู้ใดปลูกนะครับอย่าย่านนอนนะครับ คุณปลูกอะไรย่อมมีหนอนอยู่แล้วกะหล่ำปีผักกาดกวางตุ้งนะครับมะเขือมะละกออะไรก็มีหนอนทั้งนั้นนะครับพี่น้องครับ ถ้าคุณไม่ดูแลไม่ใส่ใจนะครับ ทุกอย่างต้องใช้นะครับ เคมีด้วยนะครับร่วมด้วยนะครับ แต่เคมีตัวนั้นต้องเป็นเคมีที่มีผลข้างเคียงสำหรับคนน้อยที่สุดนะครับพี่น้องครับเนาะ มีระยะเวลาในการเก็บเกี่ยวนะครับพี่น้องครับ ที่พอดิบพอดีนะครับทานแล้วไม่ได้รับผลกระทบต่อร่างกายแต่อย่างใดนะครับพี่น้องเนาะโอเคครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะครับมืดแล้วนะครับบ่าวทัดจะขอกราบลาก่อนนะครับ นำมาฝากมาตอนมื้อนี้ก็มาบอกเกี่ยวกับ ผู้ใดบ่ดกนะครับสำหรับปลูกฝรั่งกิมจูและพุทราสามรสนะครับก็บอกผมนะครับเด้อ ปีนี้มันตั้งแรงนะครับแรงโดนแปดสองหนนะครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ